ขอกราบเท้าของแม่ที่แน่นิ่ง หัวใจลูกดำดิ่งจากยอดผา กุมมือแม่แนบไว้ใกล้อุรา ธารน้ำตาหลั่งรินแทบสิ้นใจ ขอกอดแม่เอาไว้ในโอกาส แม้ไม่อาจรับรู้ลูกอยู่ใกล้ ระลึกถึงคุณมารดาผู้ลาไกล คือพระในใจลูกอยู่ทุกครา มือคู่นี้ที่เลี้ยงดูให้อยู่รอด เคยสวมกอดลูกไว้ยามไข้หนาว ตักนี้ที่เคยหนุนหลับเมื่อนับดาว ทั้งสองเท้านำลูกไปให้เป็นคน ก่อนที่แม่จะสิ้นลมอยู่ตรงหน้า ปรารถนาทุกครั้งยังสับสน จะให้แม่ไปสบายอยู่ทุกทน เสียงทุกคนรอบข้างต่างระบาย วันที่แม่เต็มใจให้กำเนิด สุดประเสริฐลูกได้เกิดอย่างเฉิดฉาย แต่วันนี้จำต้องยอมให้แม่ตาย ลูกใจร้ายหรือเปล่ายังเฝ้าตรม คิดถึงความตามหลังครั้งวันเก่า เมื่อยังเยาว์ยิ่งทำให้ใจขื่นขม สิ่งที่แม่มอบให้ล้วนชวนชื่นชม ลูกระทมทดแทนแม่แต่น้อยไป แม่เคยหวีผมให้ก่อนไปส่ง เสื้อก็รีดฉีกบรรจงให้ตรงไว้ พาไปเรียนเขียนอ่านขับขานไป หน้าหนาวได้ใส่เสื้อหนาล้วนผ้าดี ตอนลูกหวีผมให้ใจจะขาด เสื้อสะอาดหาใหม่ให้แม่สวม กลัวว่าแม่จะหนาว ยามผ่าลม น้ำตาเอ่อรินล้นสุดอาลัย แม่เหนื่อยมามากมายจนกายล้า ลูกสัญญา ไม่ทำให้ต้องถวิล จะไม่ร้องฟูมฟายให้ได้ยิน น้ำตารินรดมือแม่แค่เบาๆ ถึงจะกลั้นเสียงร้องยังก้องอยู่ ด้วยรับรู้แม่จากไปใจลูกเฉา ทุกสัมผัสจะห่างเหินเกินบรรเทา เหลือแต่เงา เป็นรูปถ่ายไว้ให้ดู วันที่ลูกนอนเปลไกวในผ้าอ้อม เสียงเพลงกล่อมแม่ร้องยังก้องหู ปลาตะเพียนแขวนไว้ให้ลูกดู ลูกหลับอยู่ กลัวยุงกัดแม่พัดวี แต่คืนนี้แม่นอนในเปลหนักไม้ เสียงสวดมนต์กล่อมใจไปถึงแม่ พร้อมพวงหรีดแขวนไว้ด้วยไมตรี ของผู้ที่มาเคารพอย่างครบครัน ขอพระพุทธนำท่านใฝ่ธรรมะ ขอพรพระส่งท่านไปถึงสวรรค์ ขอพรเทพทุกพระองค์ทรงสุบรรณ รับแม่ฉันไว้สวมกอดตลอดไป ครั้งที่ลูกเดินทางไกลยังไม่กลับ แม่ไม่หลับนับเวลาว่าตอนไหน เตรียมข้าวปลารออยู่ แม่รู้ใจ ลูกหลับได้ แม่จึงกลับเข้าหลับนอน แม่อย่าห่วงกังวลลูกคนนี้ ทุกวลีลูกจะจำที่พร่ำสอน ขอให้แม่หลับตาแม้อาทร แล้วพักผ่อนนอนเถิดหนา อย่าจาบัน
អត់អែភូនខោគួររនយកเทศบาล
อันพระคุณของแม่นี้มีใดเปรียบ
จังหวัด ว่าเอ็นลือชอบ ที่ตัวแต่เครียดมาหนู
เอาฟ้าเทียบมหาสมุทรสุดไพศาล มิอาจกล่าวได้หมดสุดประมาณ
บินโยมปลา ไว้ ไว้คือเราไว้ต้องไว้โมลตเราเนี่ยนะ
โลกทั่วโลกขานแม่เป็นเช่นพระพรหม
ไล่ปวด เนี่ยเจ๊ฉันไล่
แม่คือผู้ให้กำเนิดบังเกิดบุตร
ได้พูด งาน งานคือ
ขอมอบความรักบริสุทธิ์ วิเศษสม โอ้แม่จ๋าลูกซึ้งค่าน้ำนม เลือดในอก แม่ผสมกลั่นออกมา
ยับเองพี่น้องเนี่ยนี่ก็ดับเอง
เลี้ยงดูลูกจนเติบโต
เองยาวเองเริ่มเรียนเอง
ถึงวันนี้ ลูกได้ดีเพราะแม่ไม่หนีหน้า
อันปุ่นจะได้เจ็บ
รักของแม่ลูกซาบซึ้งยังตรึงตรา
เออ โอนกับรถ งามูนา
พระคุณแม่บูชาไว้ในกมล สองมือก้มกราบแนบแทบเท้าแม่ จิตแน่วแน่อุทิศตนบุญกุศล
จังวาง เองก็จะเป็นเรา เราก็ไม่ทำเป็นเราคือมูนา
มอบแด่แม่สุดที่รักผู้วายชน เกิดกี่หน ลูกขอเป็นลูกทุกชาติไป ขอให้ดวงวิญญาณแม่มีแต่สุข พ้นห่วงทุกข์พบกับวันอันสดใส ล่องลอยสู่สรวงสวรรค์พันลาลัย หมดห่วงใยด้วยบุญผล หนุนนำเทิน
ไม่นี้ยังงามไหม